One, two, three, come on!
ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Go with me ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Go with me ไปกับฉันนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ น่านนะเจ้านั่นไงเราได้มาแล้วเป็นเมืองที่อยากมาตั้งนานแล้วแล้วก็เพิ่งได้มาเป็นครั้งแรกตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันต่อว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะในจังหวัดน่านตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาแล้วไป ที่พักที่สองสิเพราะว่าตอนนี้เรา พักคืนที่สองแล้วแล้วก็คือเมื่อวานไม่ค่อยได้อัดอะไร แล้วก็จะมาดูกันนะคะว่า Go with me จะพาไปไหนบ้าง โอเคนะคะบ๊ายบายมาแวะทานโจ๊กกันก่อนมื้อเช้านะคะ เดี๋ยวดูว่าเราจะไปที่ไหน ไม่แน่ใจว่าเราน่าจะขึ้นเส้นทางของเส้นทางเส้นสันติสุขถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเส้นทางสันติสุขนะคะ บ๊ายบายไปทานข้าวก่อนค่ะ นี่เลยเราทานข้าววันนี้เราทานที่ร้านโจ๊กหมูเมืองสองนะคะ มีรายการอาหารโจ๊กมากมายเลยแล้วก็ร้านนี้คนกินแน่นมากค่ะ นี่ก็จะเป็นรายการอาหารนะคะ ร้านโจ๊กให้เยอะด้วยให้เยอะด้วย มาแล้วค่ะโจ๊กมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ชอบกินขิงก็ใส่ขิงเยอะๆ
แอบ
โอ้ตากล้องกับย้าย
เราจะเข้าไปซื้อกาแฟด้านในค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่คุ้มเวียงพิงนะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟ อันนี้จะเป็นร้านกาแฟจุดแรกที่เราแวะขึ้นจะไปบ่อเกลือเลยนะคะ ดูอยู่ด้านหลังเลย ว้าว แต่ว่าตอนยังไม่ได้เข้าไปในร้านกาแฟนะคะ มาถ่ายรูปก่อนค่ะ พื้นที่เขาที่เราเดินทางขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นเป็นวิวแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ ว้าว ไปค่ะ ตอนจะพาไปชมวิวด้านหน้านะคะ ว้าวดูตรงนี้เลย นี่คือหัวใจ กาแฟที่นี่อย่างกาแฟอเมริกาโน่ร้อนนะคะ ก็แก้วละแค่ 45 บาทเอง ก็ยังไม่ถือว่าแพงจากข้างล่างมากนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะไปที่ต่อไปแล้วนะคะ จะครึ่งวันแล้วยังไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวไว้เจอกันที่ใหม่นะคะ อะไรนะ นี่วัวดอยค่ะ วัวดอย ดอยวัว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เห็นไหมเอ่ย ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
มากับจอมโจรค่ะ คะแนน
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วคนขับรถค่ะจ้างมาแพง <laughs> จ้างมาแพง
ไปแล้วค่ะ บายค่ะ
จุดต่อไปของเรานะคะ เราก็จะแวะที่ The View กิ่วม่วง รถเยอะมากเลย รถเยอะมาก รถเยอะมากค่ะ มีที่จอดสำหรับเราด้วย ไปค่ะ ก่อนเข้าร้านกาแฟทุกครั้งก็ต้อง ถ่ายรูปก่อน กาแฟไว้ที่หลัง <laughs> ใช่ไหมคะ กาแฟไว้ที่หลังถ่ายรูปก่อน The View กิ่วม่วงค่ะ ที่ใครๆมาน่านเนี่ยค่ะ เขาก็จะต้องแวะกัน ก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่2ของวันนี้นะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมากค่ะไม่ตกหรอกค่ะ
อ๋อไม่ได้หรอก
โอเค บรรยากาศดีมากค่ะ
อย่างนี้ดิ มาแล้วนะ
ด้านหลังของตองนะคะ ก็จะเป็นวิวของ The View กิวม่วงนะคะ กิ่วม่วงเอาไป The View กิ่วม่วงโอเคต้องพูดผิดขอโทษค่ะ นี่เนี่ยเป็นอย่างนี้บรรยากาศของ The View กิ่วม่วง มีแดดเล็กน้อย แต่ถามว่าไอ้เล็กน้อยเนี่ยร้อนไหมร้อนมากมากเหมือนกันค่ะ ยังไม่ได้เข้าไปในตรงเครื่องดื่มเลย เพราะว่าคนเยอะมาก ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า เพราะมาถึงก็มาถ่ายรูปแบบเนี้ยถ่ายก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงที่ร้านกาแฟนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ คนมันเยอะ คนมันเยอะ ดูแดดดิ ดูแดด ดูแดด เนี่ยค่ะ คนเยอะมาก เดี๋ยวจะไปสั่งกาแฟแล้ว ไม่หรอกตองไม่ได้กินกาแฟหรอกค่ะ ตองกินกาแฟไม่เป็นกินแล้วปวดหัว มันก็จะเป็นเมนูนะคะ เมนู กินอะไรดีอ่ะ ที่นี่เวลาสั่งกาแฟเขาก็จะให้เขียนเป็นบิลอะไรอย่างนี้นะคะ
ขออนุญาตคิดเงินนะคะ150 บาทค่ะ รอสักครู่นะคะ
ซื้อไปด้วย เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าของใคร
ค่ะ
นี่ค่ะ
คุณใบตอง50 บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จ่ายเงินตรงนี้นะคะไปแล้ว เขาก็จะเรียกชื่อนะคะ ถ้าใครได้แล้วพี่เขาก็จะเรียกเราก็จะไปรับหน้าเคาน์เตอร์เหมือนเดิม ราคาก็โอเคอยู่เท่าๆกับด้านล่างเหมือนข้างในเมืองเงี้ย นี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย ลองกาแฟ เวลาแพนช้าๆมันจะได้แบบภาพชัด เพื่อ
ร้านใบตองเอง
เห็นหน้าปุ๊บโปรเจกต์เราต่อยอด
บ๊ายบายค่ะกาแฟของเรา
กาแฟหรือชาเขียว
ไม่ใช่กาแฟชาเขียว มันติดไงมาร้านกาแฟ
นี่กาแฟ
นี่ของผู้ชาย รีวิวกิวม่วงชาเขียวแต่ว่ามันหวานไปหน่อยอ่ะไม่ได้บอกเขาว่า ไม่เอาหวานมันก็เลยหวานไป ดูแดดที่หน้านะก็รู้ว่าน่าจะร้อนทำเป็นนั่งชิล ไป ทิ้งแล้วบ๊ายบาย
กูต้องมอเตอร์ไซค์มันมาอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารครัวปลายดอยนะคะ ถ้ามาแล้วก็มาแวะด้วย เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารของเราค่ะ มีข้าวผัดไข่ปลาดอลลี่ลวกจิ้ม ก้อยเนื้อ ไก่ทอด มะแขว่ง
มะแขว่งและมะขวิด
มะแขว่งค่ะ มะแขว่งก็เหมือนหม่าล่า แฮะ กินอยู่นั่นแหละ ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคน ทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่จุดชมวิวต่างๆนะคะ แต่ว่า ไม่รู้มันจะผ่านตรงไหนก่อนนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะ อิ่ม อิ่มมาก ไปแล้ว ต่อไปเราจะมุ่งหน้าสู่บ่อเกลือ
อยากได้มอเตอร์ไซค์อะครับแฟน
ไม่ให้
โอ้
ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยอะไรคะ นี่เลยตามชื่อเลย อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนนะคะ ที่ว่าจะแวะ ก็ผ่านมามันเห็นพอดีมีคนจอดก็เลยแวะดูนะคะ
ให้ทำไงต่อ เอาให้ดังเหรอ
ดูวิวข้างหน้าสิ เราจะไปที่จุดชมวิวตรงนู้นอีกที เมื่อกี้เรามาจากเส้นทางฝั่งนู้นใช่ไหมที่เห็นรถตรงนู้น ช่างลง
ไม่เห็น
มันใกล้ตรง
เออ
ไปค่ะเราจะไปปั่นจักรยานกันนะ บรรยากาศ ที่พักที่สองเนี่ยเราเลือกเป็นแบบกางเต็นท์เดี๋ยวกลับไปที่พักจะถ่ายให้ดูนะน่าจะแต่งก็น่าจะมืดอยู่แหละ นี่มีอาสาสมัคร สวัสดีค่ะ สวัสดี คนน่านยิ้มแย้มตลอดเลยค่ะ ยิ้มจริงๆยิ้มแบบยิ้มจริงใจ เห็นไหมยิ้มแบบจริงใจ น่ารักมาก มาเจอน้องวัวตัวนี้ อยู่ตัวเดียวด้วย ให้จับได้ด้วย
ไมเคิล
ว้าวลิงเจ้ายาว
ไมเคิล
ตัวอุ่นมากเลย ชื่อน้ำตาล ฉันตั้งให้มันเอง
เต็มพื้น จะแกล้งให้มันสุดเชือกแล้วนะคุณ
มันอ้อนเนี่ย
เอาไหมเดี๋ยวซื้อให้
มันอ้อน
ใครชอบเลี้ยงวัว
อ้อน ขาแกมันติดอยู่
ต่อไปไม่ต้องมาด้วยกันดีกว่าจักรยานให้ปั่นคนเดียว
หมูกระทะมื้อเย็นกันค่ะ
ยังไม่ควรกิน
มันใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่น้ำที่มันไหม้
นั่นแหละมันด้วยไงเรื่องของเรื่อง
ที่จริงเราสั่งหมูกระทะนะคะไป1ชุดเท่านั้น แต่ว่าได้มาทั้งหมด2ชุดค่ะ คนส่งเขาส่งผิดหลังนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเราสามารถนำคืนทางที่พักได้นะคะ ที่เขาส่งผิดมาให้ ราคาหมูกระทะนะคะ ต่อ1ชุดก็จะอยู่ที่ประมาณชุดละ200บาทค่ะ ส่วนที่เห็นว่าเรามีกุ้งทานเนี่ย เราซื้อกุ้งมาเพิ่มจากตลาดเมื่อเช้านั่นเองค่ะ น้ำจิ้มหมูกระทะของที่นี่นะคะ รสเด็ดมากๆเลย แซ่บ กลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ ถ้าจิ้มเยอะๆนี่ก็จะยิ่งอร่อยมากขึ้นไปอีก เต้าหู้หลอดเราก็ซื้อมาเองนะคะ พบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ
นอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝันดี